สวัสดีครับ ผม Daddy Arm นะครับอ่าแล้ววันนี้เองเนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องการ์ดนะครับ แต่ว่าไม่ใช่การ์ดกีฬานะฮะไม่ใช่ ที ซี จี นะฮะเป็นการ์ดอะไรนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการ์ดวินเทจนะครับซีรีส์หนึ่งนะฮะต้องบอกว่าการ์ดนี้นะครับเป็นการ์ดซีรีส์คนดังในอดีตนะฮะซึ่งการ์ดใบนี้ชุดนี้เองเนี่ยนะฮะเป็นการ์ดที่แถมมาจาก บุหรี่ครับของเยอรมันในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เรียกว่าเกือบร้อยปีมาแล้วนะฮะอ่ะก่อนอื่นผมบอกว่าในช่วงนั้นนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เนี่ยคือ สิบ ปีนะฮะหลังจากการจบลงของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่ง เอ่อเยอรมันนะฮะแพ้สงครามนะฮะหมายความว่าโห ช่วงนั้นเองเนี่ยเยอรมันลำบากมากนะฮะเรียกว่าต้องเพราะอะไรครับเพราะต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามสูงมากนะฮะโหเงินเฟ้อพุ่งปี๊ดนะฮะตอนนั้นเองเนี่ยทุกคนยากลำบากมากนะฮะแต่ว่าก็ยังมีการ์ดซีรีส์นี้ออกมานะฮะที่ดูฮะถึงอยู่แบบนั้นนะรอดมาได้หนึ่งร้อยปีนะฮะซึ่งการ์ดการ์ดซีรีส์นี้นะฮะผมให้ดูนะฮะชื่อเต็มๆของเป็นภาษาเยอรมันเรียกว่าเป็นเอ่อ Die Welt Bilden นะฮะ Die Welt แปลว่าโลกนะฮะ Bilden แปลว่ารูปภาพนะครับซึ่งมันก็หมายความว่ามันเป็นรูปภาพของบุคคลสำคัญนะฮะหรือว่าเหตุการณ์สำคัญในโลกนี้นะครับซึ่งมันมีหลายซีรีส์ด้วยกันนะฮะอย่างตัวอย่างที่ผมให้ดูนะอันนี้นะฮะเป็นการ์ดของคุณรูดอฟนะฮะคาริซิโอล่านะครับซึ่งเป็นนักแข่งรถนะชื่อดังของเยอรมันในยุคนั้นนะฮะอันนี้คือซีรีส์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามนะฮะ พี เอส เอ หนึ่งจุดห้า นะครับหรือว่าจะเป็นใบนี้นะฮะโอ้โหวันนี้เราดูน่าคุ้นเคยมากนะเพราะใบนี้เองเนี่ยนะฮะเป็นการ์ดของ เอ่อเลโอนาร์โด ดาวินชีนะครับแต่ว่ารูปภาพนั้นเป็นรูปของโมนาลิซานะฮะ ใน พี เอส เอ เขาเลยเขียนเลยเป็นดาวินชีนะ slash โมนาลิซานะนี่เป็นซีรีส์ที่สอง นะครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ผมบอกว่า เอ่อการ์ดที่สำคัญเลยที่ผมอยากจะให้ดูเนี่ยก็คือการ์ดใบนี้นะฮะก็คือการ์ดเบอร์หนึ่งของซีรีส์ที่เจ็ดสิบห้านะฮะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับการ์ดซีรีส์ที่เจ็ดสิบห้านะฮะเป็นการ์ดที่ว่าด้วยเรื่องของ เอ่อนักวิทยาศาสตร์ดังของเยอรมันนะฮะที่ได้รางวัล Nobel Prize นะครับอ่ะคราวนี้นะฮะเพื่อผมว่าทุกคนเนี่ยเคยได้ยินหมดแล้วไอน์สไตน์เนี่ยคราวนี้ไอน์สไตน์เนี่ยเขาทำอะไรนะฮะนี่ผมเกร็ดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับต้องบอกว่า ไอน์สไตน์เองเนี่ยนะฮะ ทางนิตยสารไทม์เนี่ยยกให้เป็น Person of the Century ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะเพราะว่าโหสิ่งที่เขาค้นพบเนี่ยได้เรียกว่าสร้าง Impact กับโลกมากมายนะฮะอย่างเช่นอะไรบ้างฮะอันแรกเลยคือทฤษฎีสัมพัทธภาพนะฮะซึ่งอันนี้เองเนี่ยผมว่า ถึงเราจะไม่รู้แต่ว่าในอุปกรณ์หลายๆอย่างที่เราใช้ในปัจจุบันเนี่ยก็ใช้ทฤษฎีนี้นะฮะอย่างเช่น จี พี เอส เป็นต้นนะครับในการที่ที่จะ locate ตำแหน่งของเราเนี่ยเรื่องของไอ้ทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยจำเป็นมากๆนะครับและผมเชื่อว่าทุกคนพอพูดถึงไอน์สไตน์นะฮะต้องรู้จักสมการนี้แน่นอนนะฮะ E นะฮะเท่ากับ เอ็ม ซี ยกกำลังสองนะฮะอ่ะมันคืออะไรมันก็คือความสัมพันธ์นะครับระหว่างมวลนะ mass นะฮะ ถ้าเราจะเปลี่ยน mass กลายไปเป็นพลังงาน มันจะได้พลังงานมหาศาลเลย เพราะพลังงานจะเท่ากับ mass คูณด้วยความเร็วแสงยกกำลังสองนะฮะ โอ้โห มหาศาลมาก ซึ่งสมการนี้เป็นสมการพื้นฐานนะครับในการสร้างระเบิดปรมาณูนะครับ แต่ว่า ไอน์สไตน์เองนะฮะได้รางวัล Nobel Prize ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด แต่ไม่ได้ไม่ได้แต่ไม่ได้มาจากสมการเมื่อกี้นะฮะ ไอน์สไตน์เองเนี่ยได้รางวัล Nobel Prize จากการคิดแต่ว่าการค้นพบปรากฏการณ์เรียกว่า photoelectric effect นะฮะมันคืออะไร photo ก็คือแสงใช่ไหมฮะ electric ก็คือไฟฟ้า หมายความว่าถ้าเราเอาแสงนะฮะฉายลงไปบนโลหะสักอันหนึ่งนะฮะอ่า ไอตัว แสงนี้นะก็จะเปลี่ยนนะฮะจากแสงให้ออกออกมาเป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ ซึ่งไอ้ปรากฏการณ์นี้นะฮะเราใช้ในอุปกรณ์รอบตัวหลายๆอย่างมากเลย ชัดๆมากเลยคือกล้องดิจิตอลนะฮะตัว ซี ซี ดี นะฮะหรือจุดรับภาพของเขาเนี่ยก็คือต้องรับแสงมานะฮะแล้วก็เปลี่ยนแสง นะครับให้เป็นไฟฟ้าแล้วเราก็รับมาเป็นรูปภาพนะฮะหรือว่าชัดเจนมากอันหนึ่งก็คือเรื่องของที่เป็นเอ่อ panel สำหรับโซลาร์เซลล์นะนี่ก็ต้องรับแสงมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าเหมือนกันนะฮะอ่าอันนี้คือ photoelectric นะฮะทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากรางวัลโนเบลที่ทางไอน์สไตน์ได้แล้วนี่นะครับ อีกรางวัลหนึ่งเลยนะครับ ที่บอกว่ายิ่งใหญ่มากพอๆกันเลยก็คือรางวัลเหรียญนะฮะจากคุณแม็กซ์แพลงนี่ไอน์สไตน์รูปนี้ฮะขึ้นไปรับกับคุณแม็กซ์แพลงเองเลยนะฮะคุณแม็กซ์แพลงคือคนซ้ายนะที่ ใส่แว่นมีหนวดนะฮะคราวนี้คุณแม็กซ์แพลงเนี่ยเป็นใครบอกว่าแม็กซ์แพลงเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่มากในยุคนั้นนะฮะหรือว่าเป็นบิดาหรือว่าเป็น ใครนะคนที่วางรากฐานของทฤษฎีควอนตัมที่เราใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วถ้าใครถ้าใครเป็นนักวิทยาศาสตร์ เรียนเรียนวิทย์มาอย่างผมเนี่ยต้องเคยเรียนแน่นอนเลยครับมันมีค่าคงที่ของแม็กซ์แพลงเนี่ยค่าคงที่ของพลังค์เนี่ยก็คือคุณคนนี้นะครับอ่าซึ่งตอนนี้เองเนี่ยมหาลัยนะครับดังๆในในเยอรมันเนี่ยก็ใช้ชื่อตามคำมันคือ Max Planck Institute นะฮะอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งแน่นอนในเมื่อเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลก็ต้องมีการ์ดของเขาแน่นอนนะฮะอย่าง การ์ดใบนี้นะฮะก็คือเอ่อการ์ดของ Max Planck เนี่ยหนึ่งเก้าสองเก้านะครับเบอร์สอง นะครับซึ่งการ์ดใบนี้เองเนี่ยเป็นการ์ดที่ผมซื้อเองนะครับใบนี้เลยนะฮะตอนนี้ on the way มาจากอเมริกาอยู่นะฮะต้องบอกว่าแม็กซ์แพลงเนี่ยถึงจะเป็นคนดังในวงการวิทยาศาสตร์นะแต่ว่าถ้าในกับคนทั่วๆไปเนี่ยนะฮะก็เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนเรียกว่าดังเท่าไหร่เอางี้แล้วกันนะเพราะว่าใน พี เอส เอ ทั้งหมดเลยนะฮะมีใบเนี่ยนะฮะส่งเกรดแค่ห้าใบแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ อันนี้ พี เอส เอ สามนะ Higher หรือว่า การ์ดที่ส่งเกรดมากกว่า พี เอส เอ สามเนี่ยมีแค่สองใบนั่นเองคือ พี เอส เอ ห้า นะครับอ่าคราวนี้เองโอเคผมขอย้อนกลับไปนะฮะถึงการ์ดของไอน์สไตน์ใบนี้นะฮะต้องบอกว่า ไอน์สไตน์ใบนี้นะครับเอ่อถ้าไปดูใน population ของ พี เอส เอ เนี่ยจะมีส่งทั้งหมดประมาณ เก้าสิบเจ็ด ใบนะครับเอ่อสูงสุดเลยคือแค่ พี เอส เอ เจ็ด และมีแค่ สี่ ใบเท่านั้นนะครับแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะอันนี้เนี่ยเพิ่งมีเอ่อเอ่อออกมาประมูลนะครับซึ่งใบนี้เองเนี่ยผมก็ไปประมูลกับเขาด้วยนะฮะ จบที่ แปดร้อยหกสิบแปด เหรียญหรือประมาณเกือบเกือบ สามหมื่น บาทนะฮะแต่ว่าพอดีเนี่ยผมเรียกว่ากระสุนหมดพอดีนะฮะผมเพิ่งซื้อ การ์ดหลายใบเลยนะครับช่วงนี้ไปผมเลยเรียกว่า budget หมดพอดีก็เลยไม่ได้มานะเสียดายมากนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวผมเก็บไว้เดี๋ยวครั้งหน้าต้องเจอกันแน่นะฮะใบนี้ฮะ พี เอส เอ เจ็ด นะครับแต่ว่านะฮะถ้าใครไม่ต้องการเกรดที่มันสูงมากๆเนี่ยผมว่าราคาก็ค่อนข้างโอเคอย่างนี่นะฮะ พี เอส เอ สองเนี่ยเพิ่งห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญก็ไม่เกิน สองพัน นะครับหรือว่า พี เอส เอ สามเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญก็ก็ไม่เกิน สี่พัน อย่างเงี้ยนะฮะผมว่าพวกนี้ผมว่ามันราคาที่จับต้องได้ถ้าใครเรียกว่าอยากสะสมนะฮะผมว่าก็โหลองดูได้นะครับลองไป มีคนตั้งขายด้วยนะฮะหรือว่า รอไปรอไปก่อนเดี๋ยวก็มีคนเอามาประมูลนะครับแล้วพวกนี้เองผมว่าเชื่อว่าก็เป็นเหมือนเป็นการ์ดทางเลือกนะที่นอกเหนือจากการ์ดกีฬาที่เราคุ้นเคยหรือว่า ที ซี จี นะครับอ่าอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะฮะอ่าอย่างผมผมผมเป็นนักวิทยาศาสตร์เองผมก็จะชอบมากเลยนะครับการ์ดพวกนี้นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเพราะงั้นถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะอ่าก็อย่าลืมนะฮะให้กำลังใจผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับนี่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ